โอนแน่แจกจริงสำหรับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดนบข.นะคะ ได้ออกมาแจ้งถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หลังจากที่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ทางด้านชาวนาหรือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายท่านก็ใจจดใจจ่อโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะ ที่รอคอยรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ สูงสุดอยู่ที่คนละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข.เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือชาวนาโดยตรง และจะไม่เป็นภาระแก่รัฐบาลภายหลัง โดยการช่วยเหลือชาวนาปรังนะคะ จะเป็นการจ่ายเงินชดเชยเกษตรกรโดยตรง ไร่ละ หนึ่งพัน บาท คนละไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินช่วยเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งโครงการนี้นะคะ ทางด้าน นบข.ก็เตรียมงบประมาณอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ดังนั้นนะคะ จะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ทันทีและไม่กระทบในการใช้งบประมาณ ล่าสุดนะคะ ก็มีการสอบถามไปยังอธิบดีกรมการค้าภายในถึงความคืบหน้าในการโอนเงินว่ารัฐบาลหรือกระทรวงการคลังเองจะดำเนินการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่าณปัจจุบันนี้ก็รอการประชุมของนบข.นะคะ ว่าจะนัดประชุมเมื่อไหร่เพื่อเคาะจ่ายเงินและเตรียมนำเข้าสู่ครม.เพื่ออนุมัติจ่ายนะคะ ดังนั้นยังไม่สามารถระบุวันเวลาในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังได้ ก็ขอให้พี่น้องนะคะ รอประกาศจากทางด้านรัฐบาลอีกทีหนึ่งว่าจะได้โอนเงินหรือจ่ายเงินวันไหน ส่วนท่านไหนนะคะที่ขึ้นทะเบียนผ่าน ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็ขอให้ท่านตรวจสอบคุณสมบัติว่าผ่านคุณสมบัติเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังหรือไม่ เพราะบางท่านนะคะก็ติดปัญหาหลายส่วนนะคะ หากติดปัญหาส่วนไหนก็ขอให้ท่านติดต่อเกษตรอำเภอโดยด่วนนะคะ จะได้รับสิทธิ์กันอย่างทั่วถึงสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง โดยเฉพาะกลุ่มคนนะคะที่ลง ลงทุนนะคะสำหรับการปลูกข้าวนาปัง แต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างจะ ไม่ถือว่าสูงมากนะคะสำหรับปีนี้ก็อาจจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ และก็ถือว่าเป็นทุนทรัพย์ในการเตรียมความพร้อมสำหรับเกษตรกรที่จะลงข้าวนาปีกันอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเป็นทุนทรัพย์ต่ออาชีพต่อเนื่องนะคะ สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรอบนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรนะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือจากทางด้านรัฐบาลนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะเฉลี่ยแล้วไม่เกินคนละ สิบ ไร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชน ชาวนานะคะ ชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังทั่วประเทศ ท่านไหนนะคะที่สงสัยหรืออยากจะตรวจสอบนะคะ รายละเอียดต่างๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่เกษตรอำเภอประจำพื้นที่ หรือนะคะจะตรวจสอบออนไลน์ผ่านระบบ e-farmer นะคะ กดไปที่ e-farmer นะคะ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และก็กดไปที่แถบสีเหลืองการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าลงทะเบียนเกษตรกร อันนี้ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวอื่นๆนะคะ หากท่านไหนที่ขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วก็รอประกาศจากทางด้านรัฐบาลว่าจะให้ท่านนะคะดำเนินขั้นตอนใดต่อไป แต่ล่าสุดนะคะ การลงทะเบียนที่ผ่านมาก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ส่วนการรับเงินนะคะ ก็น่าจะเป็นการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารผ่านระบบนะคะของธนาคารธกสตามเช่นเคยที่ผ่านมานะคะ รอประกาศรอชัดเจนนะคะ จากทางด้านรัฐบาล หากไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ